สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel <laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับ พบกับผมอีกแล้วเช่นเคย นั่นก็คือ SLEEPNORTH พลังและอำนาจมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ ยิ่งมันทำให้สะเทือนไปทั้งปัตตภีแล้วล่ะก็ กูบอกเลยใครห้าวนะ ได้กินตีแทนข้าวแน่มึง ในการสัมภาษณ์กับนักข่าววาไรตี้นะครับ โรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ย คนที่รับบทอัศวินรัตติกาลหรือแบทแมนคนต่อไป ก็ได้เล่าความรู้สึกตอนที่สวมชุดแบทแมนเป็นครั้งแรกนะครับ บอกเลยใครๆก็ตื่นเต้นครั้งแรกอะแค่แหวกกูก็ใจสั่นปับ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 แล้ว มือนี่สั่นไปเจ้าเข้าเลย
อุ๊ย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 
ซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยมันเล่าว่ามันเกิดขึ้นตอนหลังจากการที่ไปเปิดตัวหนัง The Lighthouse ที่เมืองคานนะครับ และเขาก็บินกลับมาที่ลอสแองเจลิสเพื่อทดสอบชุดอะไรประมาณนั้น โรเบิร์ตเนี่ยเล่าว่ามันเป็นสิ่งที่บ้าที่สุดที่ผมเนี่ยเคยทำมาตั้งแต่ผมเนี่ยอยู่วงการฮอลลีวูดเลยนะ ผมเนี่ยรู้สึกขึ้นได้เองเลยนะครับว่ามันมีอำนาจขึ้นมาทันที ไอสัตว์นี่มันใส่สบงแล้วทรงพลังนี่หว่า skinhead เดทเหลือง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะโยม ใจเย็นหลวงพี่เดี๋ยวอาบัตินะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะประหลาดใจนะครับ เพราะว่าชุดเนี่ยแม่งค่อนข้างใส่ยากชิบหาย มึงทำให้คนมาใส่หรือควายใส่เนี่ยยากเหี้ยๆตอนที่สวมชุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าอายมากๆนะครับ เพราะว่ามันต้องมีทีมงานประมาณห้าคนเนี่ยช่วยยัดกันใส่ลงไปแบบลงไปลงไป แรกๆใช้มือครับ หลังๆใช้ตีนยัน แม่งมาเป็นรวมพลังประสานแข้งแล้วพูดว่าไปเลยบูเฮา พอโรเบิร์ตสวมชุดได้ปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าว้าวกูมีพลังแล้วเว้ย
เย็ดเย็ดย่าอย่างเอาว่ะเขามีพลังว่ะ
โรเบิร์ตก็ยังบอกอยู่ว่าเขาเนี่ยอยากจะรับบทเป็นบรูซเวนหรือแบทแมนมาตั้งนานแล้วก่อนที่คนทั่วไปเนี่ยจะรู้เลยด้วยซ้ำซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยได้ยินว่าแมตต์รีฟกำลังจะทำหนังแบทแมนในช่วงประมาณวัยรุ่นซึ่งโรเบิร์ตเนี่ยคิดมาสักพักแล้วว่าอยากจะเล่นบทแบทแมนอะไรประมาณนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่บ้ามากๆนะครับเพราะว่าโรเบิร์ตเนี่ยพยายามติดต่อหาแมตต์รีฟหลายต่อหลายครั้งนะครับโทรเป็นร้อยๆสายแต่แม่งก็ไม่รับกูสักทีแมตต์รีฟบอกไอ้สัตว์มึงอะไรอะไรมึงเป็นใครมึงมาจากไหนกูไม่สนนะไม่ใช่พ่อใช่แม่กูไม่รับทั้งนั้นมึงไม่รับวันนี้พรุ่งนี้มึงก็ต้องรับกูว่างทั้งวันอ่ะกูเสียบแบตรอไว้เลยหลังจากที่แมตต์รีฟเขียนบทอะไรเสร็จเนี่ยเขาก็โอเครับก็ได้ไอ้เหี้ยมึงโทรมาทุกวี่ทุกวันอ่ะกูรำคาญรำคาญนะครับจนในที่สุดการเจรจาของทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับจนกระทั่งแมตต์รีฟเนี่ยส่งบทแบทแมนภาคใหม่ล่าสุดให้โรเบิร์ตไปอ่านตอนที่เขาเนี่ยไปเปิดตัวในหนัง Lighthouse ที่เมืองคานพอหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข่าวว่าโรเบิร์ตนั้นเป็นแบทแมนคนต่อไปแน่นอนกูรับต่างแล้ว
We do not care.
พลังอำนาจเงินต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่เปลี่ยนให้คนคนหนึ่งจากหลังมือเป็นหน้ามือจากส้นตีนเป็นหน้ามือหรือจากหน้ามือเป็นส้นตีนก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าไอ้ของเหล่านี้เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอกล่ะครับพอมันมีอำนาจแล้วพอมันมีเงินแล้วมันสามารถทำในสิ่งที่ผิดกลายเป็นถูกก็ได้ผมหวังว่าไอ้ของเหล่านี้เนี่ยให้มันอยู่กับคนที่พอเหมาะพอสมรู้ว่าควรจะใช้ไปทางไหนดีกว่าเพราะว่าถ้ามันไปอยู่ในมือของคนที่เหี้ยๆชั่วๆแล้วก็ชิบหายครับทั้งประเทศกูอยากจะถามมึงสักคำหนึ่งว่าเงินที่เป็นกระดาษโง่ๆจากโลกใบนี้เนี่ยมันคลอดมึงมาหรือไงมันเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มึงหรือไงมึงถึงไปสนอกสนใจมากขนาดนั้น
คมจากใจ คมจากใจ
<laughs> ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคงทำคลิปต่อไปถ้าคุณนั้นอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคุกมีไว้ขังคนใจไม่นิ่งแค่รถเขาวิ่งกูนี่เทพซิ่งยกล้อขึ้นหลังคาบ้านแล้ว
หล่อเท่ smart ปราดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วงครับ